เรื่องเขากระโดงฝ่ายบริหารดูจะใช้อำนาจไปลบล้างอำนาจตุลาการ
ต่อให้ฝ่ายบริหารจะไปทำอะไรเนี่ยถ้ามันมีคนโต้แย้ง ก็วิ่งกลับไปที่ศาลอีก คำถามคือแล้วมันจะไปสุดที่ศาลไหนตกลงเนี่ยฝ่ายบริหารซึ่งมีหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายเป็นไปตามการชี้ขาดทางกฎหมายของฝ่ายตุลาการเนี่ย จะต้องทำอย่างไรยื้อกันไปเรื่อยๆแบบนี้ในที่สุดเนี่ยเราก็จะหาข้อยุติไม่ได้และความศักดิ์สิทธิ์ของกระบวนการยุติธรรมก็จะไม่มี
คุณอภิสิทธิ์ ท้วงติงหรือตั้งข้อสังเกตว่าขณะนี้มีคน บอกว่าฝ่ายบริหารดูจะใช้อำนาจ ไปลบล้างอำนาจตุลาการ เรื่องเขากระโดงก็มีคนตั้งข้อสังเกต ผมได้ยินคุณการุณสายงามออกมาพูดยืนยันว่า ไปดูศาล ฎีกา ไปดูศาลปกครองสูงสุด ไม่มีคำไหนที่บอกว่าที่ดินเขากระโดงที่เป็นที่ดินของการรถไฟ ให้ไปเพิกถอน โฉนดคนอื่น แต่ว่าศาลได้ พิพากษาว่าที่ดินเป็นที่ดินของการรถไฟ
การรถไฟ ก็ให้ใช้อำนาจในฐานะเจ้าของไป
ไปขับไล่ไปรื้อถอนไปจัดการ แต่ว่าถูกบิดประเด็นไปกลายเป็นว่าโอ้ การรถไฟจะต้องมาตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วก็บอกว่าการรถไฟจะต้องมาชี้ว่าตรงไหนคือแปลงไหนเป็นที่ของตัวเองบ้างแล้วจะได้เพิกถอนยังไง คุณอภิสิทธิ์มองว่าอันนี้เป็นเรื่องของการเมือง เรื่องของฝ่ายการเมืองที่จะอยู่พยายามจะลบล้างหรือจะเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาหรือเปล่า
แน่นอนนะครับก็คือว่ามัน รู้สึกแปลกว่า เราบอกศาลเป็นที่สุดใช่ไหม <laughs> แต่เดี๋ยวนี้มันจะมีที่สุดของที่สุดที่สุดของที่สุดที่สุดอีกเพราะในที่สุด <laughs> เนี่ย ต่อให้ฝ่ายบริหารจะไปทำอะไรเนี่ยถ้ามันมีคนโต้แย้ง ก็วิ่งกลับไปที่ศาลอีก คำถามคือแล้วมันจะไปสุดที่ศาลไหน นะครับตอนนี้ผมว่ามันก็เป็นประเด็นที่ในใจผมนะ ฝ่ายตุลาการเนี่ยน่าจะต้อง เริ่ม คุยกับ ฝ่ายบริหารแล้วล่ะ ว่าตกลงเนี่ยฝ่ายบริหารซึ่งมีหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมาย คำว่าบังคับใช้กฎหมายคือ ให้เป็นไปตามการชี้ขาดทางกฎหมายของฝ่ายตุลาการเนี่ย จะต้องทำอย่างไร มิฉะนั้นผมว่าต่อไปเนี่ย มันก็จะมีลักษณะการปกติปัจจุบันเนี่ยเราก็บ่นกันอยู่แล้วนะว่าแต่ละเรื่องกว่าจะจบนี่โอ้โหใช้เวลายาวนานมากถ้ามีกลไกวิธีการที่ยื้อกันไปเรื่อยๆแบบนี้ในที่สุดเนี่ยเราก็จะหาข้อยุติไม่ได้และความศักดิ์สิทธิ์ของกระบวนการยุติธรรมก็จะไม่มี